เดี๋ยวเรามาดูเอกสารสัญญาเช่าเลยไหมฮะอาคาซาจโกรตุสห่วจี้ยามลาสโวเบียวอาถึงนะเนาะโอเคมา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 อามามาอ้มาเาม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 าวเมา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 แล้วไาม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 าามามวมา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 าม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 ัมามามาามามามมามอมามาามาามาอามามอามามามาาาม ออนดันลู่น่าไม่เทพอะไรเด็ดทั้งแล้วไปแล้วค่ะครับเดห้ไปแล้วค่ะแล้วก็ไปแล้วว่าเชลลูนเนม่ปารีสีป้าพรป้าพรป้าพรไปป้าพรกับป้าพรเนาะไปแล้วค่ะตัวบีแอร์ตัวบีเสดเดกเด็ดไปแล้วค่ะใจใบสักดิ์ได้เคยขอป้าไว้อ่ะเดี๋ยวป้าจะไลน์บอกให้หน <c oughs> ูมาเอาไปนะยานนี่โรปาไรติเดชิมาบิรามซ้ายปะดมมาบิรามเนาะซ้ายใบศักดิซ้ใบสักดิ์สวัสดีบ่เนาะ ကိ e ု Gemma ဆက်ကြည့်လိုက်စိုက်ပိုင်းစတော့တနည်းရမယ်ကျွန်တော်ဒီအခန်း၄လေးမှာနီးအခန်း၄လေးမှာ site တဲ့အပင်လိုမျိုးဟာအောင်ပြောတာစိုက်ပိုင်းစတော့မာလိုမိုမတ်တစ်နီးမာလိုအဲ့အပင်နာမည်မသိဘူးအရွက်ဝိုင်းဝိုင်းလေးနေအရွက်ဝိုင်းဝိုင်းကြီးကြီးလေးနေတော့အမ်အခန်းထဲမှာ site အခန်းထဲမှာထားတဲ့အပင်လိုမျိုးပါနော်အဲ့ဒါကိုစိုက်ပိုင်းစတော့အဲ့တော့ T အာ T ဆိုတော့ T ဆိုတာအတ္တိပဲပါတယ်လဲ noun အရှေ့က noun ကျွန်တော် T ဆိုတော့တဲ့ဟုတ်တယ်နော်ခွိုင်းခေါပ้าไว้ เคยขอป้าไว้เคยขอป้าเคยสอบผู <Okay. S 2> uh ้เยบอนอกอ่าเคยขอป้าบ้ไปขอสอขอสดตโซน่เคยเคยไม่ขอป้าไว้จดสินาดากผู้เดใส่ใบสเกเออที่อย่างมานานมาเนียตรงกันเนาะใส่ใบสัที่เคยขอป้าไว้ดอสิมาดามบูเดใส่ใบสักองไม่เนาะเราเรากจะจำป้าเสียเปล่เลย แล้ววีวาลูชื่อนะเอออดอสีมาดาวน์ทานหมดเนี่ยไปไปสายส่าส่าเป็นนี่แล้วพี่တော့ပါจာပါจာอดอก็เล่นมั้ยไอ้มาပါจาไล่บ่ไล่บอกสายไลน์อ่ะนี่เบียวดาเบียวนะไลน์บ่อ๋อให้มาโชว์ว่ะเนาะไลน์บ่ไล่บอกสายไลน์อ่ะนี่เบียวတယ်อดอไล่บอกนะอลูเบนโซลูชั่นไลน์อ่ะนี่เบียวมั้ยหลุดเบียวดาไลน์อ่ะนี่สาปုတ်ไลน์มั้ยบ่เหมือนอ่ะ solution เนาะเออจันไล่บ่ ไฮอะไรชื่อมาบอกกาเมนบับมาพี่แล้วสรเอาไฮเยอดิเปตีมาเลยตูโลฟอลโพรโพซิชั่นขึ้นตัวเลยเนาะตูที่เมนบับหมอเนาะไฮซอพู่ยันเอาตัวหนูซอตะมีไฮหนูไฮหนูมาเอาไปนะตะมีลาอยู่ตัวปู่ตะมีลาอยู่ปู่ตัวอับดอเปียนี่เปียวมาเลย LINE นี่อดอเปียวไล่ไปมาสดเดเปแล้วป้าจะไลบอกให้หนูเอาไปนะหนูมาเอาไปนะมาป่ะเที่ย ขอบคุณมากนะคะป้าพรฮ่าได้เรารวยตรงไหมไปเลยเลยจีซ <A> ูบะไปเลยเลยจีซ hmm. ูบาดอกครป้าพรจีซูบาโอเคน่าจะคุยถ้าคนเชอาอยู่แล้วมีปัญหาอะไรป้าโทรหางิงได้ตลอดเลยนะคะไปเลยเลยป้าพรถ้าคนเช่าอยู่แล้วมีปัญหาอะไรป้าโทรหางิงได้ตลอดเลยนะคะอ๋อแต่แกโลงงานได้ถูกมาเปียกตลอดคุกคุชีเลย์เซนเชิงรีตูสตัวแบบเพียวแบบาไม่ได้เนาะ